มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โค้ชเอก เพื่อนทีมหมูป่า รับอัฐิน้องดอมกลับบ้านประกอบพิธีล้านนา อัฐิของน้องดอมเดินทางข้ามทวีปถึงบ้านเกิดเชียงราย โค้ชเอก เพื่อนทีมหมูป่าเดินทางไปรับ ก่อนที่จะพากลับบ้านทำพิธีทางศาสนา เวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 4 มีนาคม 2566 ที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย พระครูประยุทธ์เจติยานุการ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเวา คุณตาคุณยายของน้องดอม นายนพรัตน์ โค้ชนบ กันทวงศ์ นายเอกพล จันทวงศ์ หรือว่าโค้ชเอก ผู้ฝึกสอนทีมหมูป่าอาคาเดมี่ พร้อมด้วยนักเตะภายในทีมหลายรุ่นไปรอรับอัฐิของน้องดอมหลังจากเดินทางกลับมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกานางธนพร พรหมเทพมารดาของน้องดอม พร้อมด้วยบิดาแล้วก็พี่สาวของน้องดอม เดินทางไปรับอัฐิของน้องดอมที่สนามบินสุวรรณภูมิ ได้เดินออกมาจากห้องผู้โดยสารขาออก ยายของน้องดอมนั้นอยู่ในอาการที่โศกเศร้า รออยู่และได้พูดด้วยภาษาไทยลื้อ ซึ่งแปลใจความว่ายายมารับดอมกลับบ้านเราแล้วนะลูก จากนั้นเดินทางออกจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย โดยครอบครัวของน้องดอมนะคะได้นำอัฐิของน้องดอมแวะไปที่บ้านพัก ซึ่งตั้งอยู่ภายในตลาดสายลมจอย ก่อนที่จะได้จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ต้อนรับน้องดอมกลับสู่มาตุภูมิ ทั้งนี้เป็นไปตามประเพณีและความเชื่อของชาวล้านนาค่ะ โค้ชเอกแล้วก็เพื่อนทีมหมูป่ารับอัฐิน้องดอมกลับบ้านก่อนเดินทางต่อไปยังวิหารพระเจ้าอินสาร ภายในวัดพระธาตุดอยเวา คณะได้นำอัฐิของน้องดอมไปตั้งไว้ณซุ้ม ซึ่งได้ตั้งภาพถ่ายของน้องดอมไว้ โดยวันนี้เวลาประมาณ 19 นาฬิกาจะมีการประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลอัฐิน้องดอมเป็นคืนแรก ทางนี้นะคะจะมีการสวดอภิธรรมเป็นระยะเวลา 2 คืน จากนั้นในวันที่ 6 มีนาคมจะนำอัฐิไปประกอบพิธีลอยอังคาร ลงสู่แม่น้ำโขง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องดอมอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ